ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะดิฉันจะมาถ่ายคลิปวิดีโอผ่านมือถือแล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันค่ะ ใสไหมคะ คืออยากจะบอกว่า ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันอยู่ในซีรีส์เกาหลีเลยอะ หรือจริงๆแล้วคนเกาหลีอะเขาใช้เทคนิคนี้หรือเปล่า เนอะ ยังไง เปรียบเทียบนะคะ ก็คือว่าเราใช้แอปกับไม่ใช้แอปเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ ถ่ายจากกล้องมือถือหน้าสดนะคะ คือหน้าเนี่ยทาครีมกันแดดปัดแป้งฝุ่นแค่นั้น แต่ขอปากแดงนะจ๊ะ คิ้วเคิ้ลหรือแบบคอนซีลเลอร์ใต้ตรงใต้ตาหรือแบบรอยกระอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้ทำเลย ก็จะยังคงมีเห็นเหนียงอยู่บ้าง ปกติจะไม่ค่อยอยากหน้าสดเท่าไหร่นะคะ เขินนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบมีปัญหาเรื่องใต้ตาคล้ำมากๆ นอนดึกด้วยนะคะแล้วโอเค พอละหน้าสดพอแล้วนะจ๊ะ จะให้เทียบระหว่างถ่ายมุมเดียวกันเลยนะคะ หน้าแบบนี้กับที่ใช้แอปนะว่าเป็นยังไงนะคะ ไอ้ยะจ้า เป็นไงคะทุกคน อันนี้ถ่ายผ่านแอปนะคะ ใสมาก ใสเกิน <laughs> ให้ดูใกล้ๆว่ามันเห็นอะไรอยู่บ้าง ถ้าใกล้ๆก็ยังเห็นรูขุมขนอยู่ กระเนี่ยไม่ลบเนี่ยเห็นไหม กระเรายังมีอยู่นะคะ ขี้แมงวันต่างๆ คือยังมีอยู่ คือจริงๆแอปเนี้ยมันจะมี retouch ด้วยนะ ทั้ง makeup ทั้งแบบยันแบบแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
แอปเนี้ยมันเล่นอะไรได้บ้างนะจ๊ะ อ่ะ มาลุยค่ะ เราจะไปที่หน้านี้ก่อนนะคะ retouch ขอดู smooth หน้านิดนึง โอ้ ขนหน้าแบบเนียนๆนะโซน slim นะคะ ก็สามารถลดได้ โอ้โหแหลมเกิน แหลมไป เอามาปกติแล้วกันนะจ๊ะ resize นี่ โอ้ ตาโตไปอีก โอ้น่ากลัว ไม่เอา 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 ไหนดูจมูกหน่อยนะคะ จมูกเล็ก ดูจมูกมันเล็กไป ตลกอ่ะเปลี่ยนสีผิวก็ได้นะคะ โอ้อันนี้ผิวน้ำผึ้งโอ้ขาวเกิน เอาปกติแล้วกัน Head size นะคะ ไซส์หัวนิดนึง มันจะดูแปลกเนาะ ไม่เอาดีกว่า นี่อ่ะ acne อ่ะ เก็บรอยสิว อาจจะ on จะ off จะเอาอันไหนก็เลือกเอานะคะ นี่ส่องใกล้ๆหน่อยเป็นยังไง ก็ได้อยู่ แต่ก็เก็บไม่หมดนะ smile line ของเราร่องแก้มก็ได้ประมาณหนึ่งนะคะ ใต้ตาดำก็แบบ ก็ได้อยู่นะ อ่ะฟันขาว โอ้ขาวมากไม่ต้องไปหาหมอเลยค่ะเนี่ย <laughs> ขาวสุดๆไปเลยอ่ะมา makeup กันหน่อยลิปสติกโอ้สีสวยโอ้อันนี้ก็ดี ขอ ได้อยู่เอานี้ดีไหมเอาสายฝอดีกว่า เดี๋ยวขยับปากนิดนึงโอ้ได้อยู่ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด เกาะติดปากฉันมากค่ะจุดนี้เอาสีนี้ละกันโดนสุดชอบ contour หน้านะคะ เอาแบบ V shape ปัดหน้าให้หน้า V หรือจะ glam หรือจะยังหรือจะยังไง โอ้ยแก้มชมพูชมพูไปอีก เอาสักสีหนึ่งนะคะเอาสีนี้ละกันเอาอายแชโดว์แต่งเต็มไปปะ <laughs> เต็มเกินอันนี้ลดลงมานิดนึงแต่ก็แบบ โอ้อันนี้เกาหลี creamy สีสวยโอ้ยเอา brick เหรอโอ้ตาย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 ทุกคน สียังกับผิวฉันเลยค่ะเฮ้ยสั่นหน้านิดนึงสิ ไม่หลุดจากหน้าด้วยตายแล้วโอ้ยมีขนตาให้ด้วย มา คิ้ว เอาโหงวเฮ้งดีหน่อยนะจ๊ะ เลือกให้มันแบบอย่าหน้าเปลี่ยนเยอะ คิ้วโก้งเป็นวงพระจันทร์เปลี่ยนสีผมหน่อย โอ้สีเทาก็มาโอ้ยดูสิ โอ้ม่วงเขียวโอ้สังเขียวงี้โอ้ไม่ต้องไปร้านแล้วจ้าทุกคนนะ โอ้สติกเกอร์บ้างนะคะ คิ้วไปอีกโอ้แต่แล้วโอ้มีสตรอเบอรี่เล่นด้วยแบลเกิน <laughs> prop ก็มาจ้า โอ้ใส่หมวกโอ้ว้าวดูมีสไตล์ หน้ากากก็ได้อยู่ กลับมาที่จุดเดิมนะคะ ถ่ายรูปเก็บนิดนึงถ่ายรูปได้นี่แต่งหน้ากับไม่แต่งหน้าต่างกันไหมเนี่ย reset นะคะกลับไปที่ปกตินะคะ
เมื่อกี้ทุกคนคงเห็นหน้าสดเราแล้วเนาะดังนั้นฉันจะไม่โชว์หน้าสดบ่อยฉันเขินนะคะแต่เนื่องจากว่าถ้าคุณจะไม่แต่งหน้ามันต้องใช้แอปช่วย แล้วเขาทำนวัตกรรมนี้มาเราก็ต้องใช้นะคะคือเราเป็นคนที่ต้องบอกว่าติดขาวคือคนติดขาวเนื่องจากว่าเรารู้สึกว่าเราอยากขาวคือผิวจริงเนี่ยเป็นคนที่เป็นขาวอมชมพูอมเหลืองบอกไม่ถูกแต่ไม่ใช่เป็นคนขาววอกคือในจอเนี่ยคือขาวมากนะคะคือผิวจริงไม่ได้ขาวขนาดนี้เดี๋ยวให้เปรียบเทียบเดี๋ยวจะขึ้นแล้วกันเดี๋ยวให้เปรียบเทียบขึ้นนะคะอันเนี้ยคือแสงเดียวกันเลยอันเนี้ยคือผิวจริงนะคะอันเนี้ยคือผิวเกาหลีมากเลยอะค่ะทุกคนสมมุติว่าถ้าเกิดใครมีสิวมีผดผื่นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำ retouch ได้ลบรอยสิวหรือรอยแดงรอยดำอะไรเงี้ยเคยเห็นที่แบบว่าเวลาใช้แอปเยอะๆแล้วแบบมันยังไม่เห็นเป็นผิวไหมคือมันเป็นแบบนั้นเราก็เลยคือไม่เลือกขนาดนั้นนะคะเรารู้สึกว่ามันหลอกไปที่ใช้คือแค่ว่าให้ดูรู้สึกดูสว่างขึ้นเพราะว่าเวลาเราตั้ง set up แบบนี้ค่ะไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของในบ้านน่ะคือแสงมันโอเคหมดคือแสงหน้าไม่มืดหน้าไม่แบบหน้ามืด โดนของอะไรเงี้ยคือไม่เป็น feel นั้นนะคะ ถ้าใครจะเลือกใช้แอปนี้นะคะ แนะนำว่าอย่า retouch เยอะนะคะ มีกระหรือว่ามีเนี่ยที่แมงวันที่จี้มีอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันยังเห็นอยู่
อันนี้คือแสงเข้าหน้าเพราะว่าเรานั่งหน้าไฟนะคะ ทีนี้ถ้าเราขยับมา เห็นไหม ก็คือเงาตอนนี้เข้าแค่ฝั่งนี้ ตาค้ำก็ยังมีเห็นอยู่บ้าง อ่ะเดี๋ยวจะลองเดินถ้าเป็นแบบตรงอื่นเป็นยังไง อ่ะ เนี่ยเห็นไหม คือมีความรู้สึกว่าถ้าแสงน้อยๆ มันเหมือนจะแอบเบลออ่ะเห็นไหมคะ เนี่ยแสงน้อยอ่ะเช็ดหน้า เรามีความรู้สึกว่าต้องแสงธรรมชาติ แสงธรรมชาติก็จะดี อันนี้คือไฟ อยู่ด้านบน อ่ะสุดถ้าไปที่มืด อ่ะเดี๋ยวลองเข้าที่มืดดู <laughs> มืดมันก็ยังต้องมืดนะพูดถึง นี่ค่ะ อันนี้คือแสงจากในห้องมา อันนี้มืด มืดไหม มืดมาก มืดแบบมืด มืดไม่เห็นอะไรเลย <laughs> มืดไป อันนี้มืดไป โอเค นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองไปมุมอื่นของบ้านบ้างนะคะ แสงธรรมชาติ แต่เนื่องจากว่า surrounding ข้างหลังของเราเนี่ย มันเป็นสีน้ำตาล มันก็เลย ภาพมันก็จะดูแบบ สีก็สวยดีเหมือนกันเนาะ เออ นะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ คือแสงเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนหมด อันนี้จะมาตรงที่แสงเป็นแบบแสงธรรมชาตินะคะ คือมีความรู้สึกว่า ถ้าแสงแข็งมากๆ มันจะแบบ มันจะโอเวอร์ไปนิดนึง เห็นไหมรูขุมขนก็ยังมีอยู่ เราว่ามันก็ยังดูมีความ จริงอยู่นะ ก็ไม่แย่นะคะ คืออยู่ที่เราเลือก retouch ด้วย คือถ้าเรา retouch เยอะเกินอะที่ว่ายังไงมันก็หลอกนะคะ ดังนั้นก็คือใช้แต่พอดีนะจ๊ะ จริงๆว่ามันก็ช่วยได้สำหรับว่าแบบอยากจะถ่าย vlog ทุกวันโดยที่แบบว่าหน้าไม่ต้องแต่งอะไรอย่างนี้ แอปเนี้ยคือจี้ไม่ใช้ makeup เลย องค์รวมของภาพเนี่ยมันสว่างแล้ว ดังนั้นเราก็เลยเลือกที่จะทาปากแดงเองนะคะ ปากอะมันจะเหมือนแบบเหมือนใครที่เล่น TikTok อะค่ะ ใช้ makeup ของ TikTok อะถ้าเราขยับแบบเหมือนขยับเร็วๆอะปากมันจะเหมือนจับไม่ทันอะอันนั้นมันตลก <laughs> อันนั้นมันจะโป๊ะไงเลือกไม่ใช้ดีกว่าทาเอง จะบอกว่าอันเนี้ยไม่ช่วยเรื่องหน้ามันนะคะ อย่างตอนเนี้ยเราก็เริ่มหน้ามันแล้วเห็นไหมคะ ขออนุญาตกินไปเล่าไปนะคะ หิว แอปเนี้ยที่จี้ใช้นะคะก็คือชื่อแอปว่ารีวิวตั้งนานไม่พูดชื่อแอปเนาะลืม แอปนี้นะคะคือ Beauty Plus นะคะ คือจริงๆเขามี 2 แอป มี Beauty 360 องศา แล้วก็ Beauty Plus นะคะ แต่ที่จี้ใช้อยู่เนี่ยจะเป็น Beauty Plus นะคะ แอปเนี่ยมันมีข้อจำกัดนะคะ คือตัวแอปเนี่ยค่ะเขาให้เราได้ใช้ฟรี แต่มันจะมีเด้งมาตลอดแล้วว่าแบบให้เราจ่ายตังค์ ก็จะมีจ่ายตังค์แบบจ่ายเป็นรายเดือนเท่านี้ แต่ถ้าเกิดจ่ายเหมาเป็นรายปีเนี่ยก็จะเท่านี้ ตกเดือนเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยนะคะ คือถ้าตอนที่เราใช้ของเขาฟรีอยู่โดยที่เรายังไม่จ่ายตังค์เนี่ย กดอัดได้ยาวสุดประมาณ 3 นาที คือในระหว่างที่เรากดอัดเนี่ยค่ะ มันสามารถที่จะแบบ pause ได้เลย สมมติเราพูดอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบอยากจะตัดแค่นี้เราก็กด pause แบบนี้ แล้วเราก็อยากจะพูดต่อเราก็กดอัดอีกรอบ มันทำให้เราตัดต่อง่าย พอตัวแอปเนี่ยเห็นว่าเราเริ่มอัดยาวๆมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มถามว่า
Need more time อยากได้เวลาเพิ่มหรือเปล่า ก็คือให้เราเนี่ยจ่ายตังค์นั่นเองนะคะ แต่ที่ผ่านมาที่เราลองใช้คลิปนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเราใช้แบบไม่ได้กด free trial ด้วย ก็คือใช้ไปเฉยๆ บางทีเราพูดยาวเราพูดเพลิน เวลามันเกิน พอเวลาเกินเสร็จปุ๊บเนี่ยเรากดอัดไม่ได้ มันบอกว่า save fail ที่ฉันพูดไปหายหมดเลยจ้ะ ขอทานไปด้วยนะคะ มื้อเช้าของเราวันนี้ เสริมโปรตีนนิดนึง แอปเนี้ยถ้าเราแต่งหน้าเต็ม แนะนำว่าไม่ใช้ retouch เลย จะดีที่สุด พอเราแต่งหน้าปุ๊บเนี่ย แต่งแบบเบาๆ คือแต่งแบบว่ากลบคอนซีลเลอร์ใต้ตา คือไม่ได้เขียนคิ้วแค่ปัดๆเฉยๆ แล้วก็ไม่ทาสีที่ตานะคะ แต่มีปัดแก้ม มีทาปาก พอเราเข้ามาอยู่ในแอปอะเรามีความรู้สึกว่ามันแอบดูหลอกคลิปไหนนะคะ ที่เห็นว่าเราแบบหน้าสดนะคะ แล้วภาพดูแบบฟุ้งๆ ดูแบบเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูแบบว่ายังมีความธรรมชาติอยู่ ยังมีความจริงอยู่บ้างนะ ถึงไม่จริง 100%แต่ก็ยังจริงอยู่บ้างนะคะ ก็จะใช้แอปนี้นะคะ <laughs> แล้วก็พูดถึงเรื่องของพื้นที่ในมือถือนะคะ ถ้าเกิดใครใช้แอปนี้ถ่าย เวลาเราถ่ายเนี่ย เมมเต็มเนี่ย มันจะเซฟไม่ได้ มันจะขึ้น fail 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 นะคะ ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดถ้าเกิดคุณใช้มือถือ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นกล้องดิจิตอลเนี่ย คือมันจะถ่ายได้ยาวมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือเครื่องไม่ร้อน เปลี่ยนมุม ตอนแรกเราตั้งกล้องตรงนี้ ถ้าใช้แอปนี้นะคะ แล้วเจอแสงธรรมชาติ มันจะค่อนข้างใกล้จริงมากๆนะคะ ภาพดูสว่างขึ้นเฉยๆแค่นั้นแหละ แต่มันจะใกล้จริงมาก แต่ถ้าเราเปลี่ยน แสงน้อย แสงน้อยนะคะ ข้างนี้ไม่มีแสง หน้าข้างนี้รับแสง หน้าก็จะเป็นเงา มันก็มืดนะเห็นไหม มันก็ยังมืดอยู่ มันก็จะความชัดมันก็จะน้อยลงอะไรเงี้ยนะคะ บางมุมบ้างที่ว่าภาพมันอาจจะเบลอนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ออกไปถ่ายข้างนอกที่แสงสวยอยู่แล้วอะที่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้แอปนี้เลยนะคะ ใช้กล้องปกติ หน้ามือถือปกติจะสวยกว่าด้วยซ้ำ แล้วก็ใช้กล้องดิจิตอลก็คือถ่ายสวยอยู่แล้ว แบบแสงข้างนอกนะคะ ถ้าเกิดจี้หันย้อนแสงนะ เห็นปะ หน้ามืด ใกล้ไปไหม ใกล้เกิน <laughs> เวลาเราถ่ายผ่านมือถือเนี่ย เราจะลืมมองกล้อง คือรูรับกล้องเนี่ยมันจะเป็นรูนี้เนี่ยที่จี้มองอยู่เนี่ยนะคะ แต่บางครั้งเราก็จะเผลอแบบเผลอมองตัวเองอะ <laughs> มันก็เลยจะแบบบางทีตามันอาจจะไม่ได้โฟกัสที่แบบทุกคนที่เราพูดด้วยนะคะ เพิ่งลองใช้แอปนี้ในการถ่ายครั้งแรกนะคะ ตามันก็จะงงๆอยู่ยังไม่ค่อยชินเวลาถ่ายนะคะ พยายามโฟกัสที่เลนส์รับกล้องเพื่อเหมือนกับว่าเวลาเราพูดเนี่ยเราก็กำลังพูดกับทุกคนนะคะจะมีหลุดบ้างนะคะ คือมองบ้างไม่มองบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวปิด vlog ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ อยากให้จี้รีวิวแอปไหน หรือว่าอยากให้ทำเรื่องไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์นะ ก็เอาไปลองใช้ดูก็ได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย เรากำลังจะถ่ายปก cover thumbnail ของเรานะคะ ใช้แอปเนี่ยแหละ มันจะได้เป็นสีเดียวกัน <laughs> จะได้จบไปเลยไม่ต้องทำสีอะไรอีกนะคะ อันนี้เขาถ่ายภาพนิ่งได้ แต่ว่าเวลาเรากดเองอะค่ะ มันจะเบลอ อันนี้ตั้งเวลาไม่ได้ต้องกดถ่ายเอง เราจะต้องใช้บลูทูธนะคะ ช่วย เวลาที่ถ่ายรูปที่ก็จะต้องแบบว่าโพสไว้ก่อน แล้วก็ กดบลูทูธเนี่ย แต่ว่าเราแอบซ่อนไว้ ไปแล้วค่ะ
I know them other guys, they've been talking about the way I do what I do. They heard I was good, they wanna see if it's true.